สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยคลิปธรรมะสั้นๆกัน ก่อนที่ผมจะออกไปทำธุระ นะครับ อ่าเดี๋ยว ธรรมะนะฮะ มันก็ไม่ได้มีธรรมะจริงๆหรอก อันนี้เป็นเพียงภาษานะฮะ ภาษาที่ผมปรุงแต่ง คิด ขึ้นมาพูดเล่นๆนะฮะ เมื่อไหร่เรายังติดในตัวมโนอยู่เนี่ยยังไม่ ทำลายความหลงตัวนี้เราก็จะ มีตัวตนอยู่นะฮะ แต่บางคนมองข้ามประมาทในตัวเองประมาทในธรรม ไปอมความรู้ซะจนโอ้คิดว่าตัวเองรู้ นะฮะแต่เวลากระทบผัสสะก็ปกปิดตัวเอง นะครับ นั่นแหละ หลอกตัวเอง ใครที่ไม่หลอกตัวเองอะดีนะฮะ เออเราติดในสัญญามโนสังขารมโน วิญญาณมโนนะเวทนามโนแค่นั้นแหละ นะฮะ อืม โดยเฉพาะไอ้ตัวมโนน่ะ มโนวิญญาณน่ะ หรือสัตตนัง นะครับมันไม่ได้เอาออกง่ายๆนะมันเป็นเราหมดทุกส่วนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องปิดประตูทั้งหมดให้ได้ อ่า แล้วผมก็ขอบอกลูกศิษย์หลายๆคนน่ะที่เคยมานั่นกับผมน่ะที่ยังไม่นั่นก็อย่าประมาทในตัวเอง ต้องมาเก็บรายละเอียดกับอาจารย์มาหาอาจารย์บ่อยๆอาจารย์จะได้เก็บรายละเอียดและไล่ฐานปิด ปิดประตูให้ทั้งหมดปิดประตูมโนอ่ะอย่าให้มันมีช่องออก นะครับ ไล่ปัญญาไล่ step ไล่ step ปิดให้หมด แล้วดึงออกมากระชากออกมาเพื่อจะได้รู้ว่า เราคาอยู่ มันไม่ยอมวางสัญญามโน อืม เมื่อมันไม่ยอมวางสัญญามโนสังขารมโนก็ ก็ปรุงขึ้นมาปรุงแต่งต่อวิญญาณก็รับรู้ วิญญาณมโนนั่นแหละฮะพอไปถึงเวทนามันก็เหมือนมียังมีเราอยู่ นะฮะ <laughs> ที่จริงมันไม่มีเราหรอก เออรอบมันไม่จัด เออรอบของคุณมันยังไม่จัดมันยังมีช่องโหว่ ผมต้องบอกว่า ต้องมาเก็บรายละเอียดใครที่ทิ้งอาจารย์ไปแล้วก็เสียใจเลยนะฮะ อืม ไปศรัทธาอาจารย์คนใหม่ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ อืมถ้าชอบคำพูด เพราะพูดดีๆพูด เอ่อ รู้เยอะพูดภาษาสมมุติเยอะ ผมบอกว่า ไอ้นี่มันเป็นเรื่องโลกนะฮะ ภาษาสมมุติไม่ใช่ตัวที่ทำให้เราจบกิจได้นะฮะ จบกิจมันต้องมีปัญญาชนิดหนึ่งนะฮะ ที่พลิกออกมาจากตรงนั้น เพราะฉะนั้น ในขณะพลิกครั้งเดียวแค่นั้นปัญญาลงใจมันจะเกิดความโพล่ง เขาเรียกว่าพลิกจิต นะฮะ เกิดความโพล่งขึ้นมานะฮะ เขาเรียกว่าบรรลุฉับพลันนั่นแหละฮะ อ่า นี่แหละฮะ คือเข้าสู่ความเป็นอริยะจริงๆ ความหลุดพ้นจริงๆพลิกออกมาอีกด้านหนึ่งก่อนนะฮะ อืม มามาอะไร มาเห็นว่าหลงอ่ะ <laughs> มันจะไม่มีอะไรหรอกเราหลงเราหลงคิดหลงปรุงหลงแต่งอยู่ เออแต่มันมีมโนในการหลงคิดหลงปรุงหลงแต่งไอ้ตัวหลงหลงอยู่นั่นแหละคือหลงคิดหลงปรุงหลงแต่งอ่ะถ้าคิดถ้าปรุงถ้าแต่งถ้าไม่หลงมันก็คิดปรุงแต่งเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะฮะ อ่า ผมไม่ค่อยสอนอะไรเยอะเพราะสอนแล้วคุณเอาไปจำกันเยอะ นะครับจำแล้วก็ มันก็ยิ่งทำให้มโนน่ะ มันเป็นวิบาก นะครับมันก็ปกป้องตัวมันเองนะฮะเวลามีกระทบก็มีเราคือเก่า นะฮะ อืม มันก็วนอยู่ในกะละมังเหมือนเดิม นี่แหละธรรมะมันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนและสำคัญมากไม่ใช่การมา คิดจะมาสอนอยากสอนคนก็สอนนะฮะ ขนาดผมปลด ล็อกให้ลูกศิษย์ยังประมาทในธรรมนะฮะ เออ ยังมันยัง มันยังคิดว่ามันรู้เลย นะฮะ ผมนึกบอกว่าเนี่ย ไอ้สิ่งที่คุณรู้คุณจำมันเป็นสังขารหมดแหละไอ้ที่ปรุงแต่งนะทั้งนั้นน่ะรู้ไปหมดน่ะ นะฮะ แล้วก็หลงรู้ตัวเนี้ย ผมไม่มีความรู้อะไรนะฮะ เวลาผมสอนธรรมะผมก็สอน ผมจี้ตัวในนะฮะไม่ได้เอาคำพูดมาไล่ตัวนอกให้คนเข้าใจอันนี้มัน มันแค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองแต่ตัวในจริงๆเนี่ยมันต้องพลิก อืมรู้ว่าหลงก่อนให้มันลงใจปั้งเดียวแค่นั้นแหละ มันถึงจะเข้าสู่ ปัญญาแบบ พุทธะได้นะฮะเพราะเราเราติดอยู่ในตัวมโนหมดเลย เราเกิดมาก็ มโนวิญญาณเนี่ยฮะ ที่พุทธเจ้าเรียกว่าสัตตนัง เออ ช่องว่างในที่คับแคบแล้วไอ้พวกไอ้พวกโง่เขา พากันไปดูช่องว่าง เออ เพื่อจะ เข้าช่องว่างตรงนั้นน่ะแล้วมันหลงกันอีกมันปรุงมันไม่มีช่องว่างหรืออะไรหรอกนี่เป็นเรื่องภาษาสมมุติ นะฮะ ทุกปรมัตถสัจจะจริงๆที่มันอีกฝั่งนึงอ่ะ ที่มันไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันไม่สามารถอธิบายอะไรได้หรอกอธิบายปั๊บมันเป็นสมมุติหมดเลยมันปรุงหมดเลย นะฮะ พอปรุงแล้วคนก็ไปติดในภาษาสมมุตินั่นแหละ หลงภาษาสมมุติแล้วก็ให้ค่าฝังไว้ในจิต อืมแล้วก็หมายอยู่นั่นน่ะ อืมมันมีช่องของมโนหลบซ่อนอยู่นะฮะมโนนี่มันเก่งนี่ตัวตนหรอก อืมมันหลบไปหลบมานั่นแหละ เออ ก็มันเป็นเราตั้งแต่ตอนเกิดมาแล้วนี่ปรุงแต่งเรื่องนมแม่ เรื่องชื่อเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องพี่เรื่องน้องเรื่อง จิปาถะ ยิ่งเจริญเติบโตเท่าไหร่มันก็สร้างโลกครอบไว้หมดเลย เพราะมันรู้เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวก็มีผัวมีเมียมีลูกมีเต้ามีบ้านมีช่องมันยึดมันสร้างโลก เขาเรียกว่า โลกของ จิตมโนวิญญาณนะของภพภูมิ การที่จะพลิกออกจากตรงนี้มันก็เป็นเรื่องยากมาก คนที่มาอาจารย์วิทย์เนี่ยต้องมาหาบ่อยๆแล้วมาเก็บรายละเอียดนะฮะเพราะผมจะเก็บรายละเอียดผมจะไล่ฐาน จี้เพื่อเติม ปิดประตูมโนวิญญาณไม่ให้มันผุดมันเกิดอีกนะฮะแค่นั้นเองเราจะหลุดออกจากมันก็ต้องได้รับปัญญาที่ถูกต้อง นะฮะต้องเจออาจารย์ ของจริงนะฮะ โอเคคลิปนี้ผมก็จบขอจบแค่นี้เดี๋ยวผมจะไปทำธุระแล้วแต่เช้า นี่ประมาณกี่โมงเนี่ย เจ็ดโมงสิบห้าแล้วโอเคครับงั้นก็ ฝากเตือน อย่าประมาทในธรรมนะฮะ เดี๋ยวคุณจะรู้ นะฮะว่า ของจริงเป็นยังไง แล้วเวลากระทบจริงๆเกิดทุกสัจจะบีบคั้นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีเราเหมือนเดิม ฮะ โอเคไอ้พวกที่ไม่มีใครมากระทบมาว่าน่ะ แล้วอย่าประมาทตัวเองแล้วกัน นะฮะ อืมนั่งเทศธรรมะแจ๋วแจ๋วแจ๋วระวัง กูบอกว่ามันไม่มีธรรมะหรอกพวกมึงกันหลงบ้า บ้ามโน เออจริงๆแล้วมันไม่รู้อะไรมันไม่จำอะไรหรอก อืมแต่พวกมึงบ้า บ้า รูปแบบ บ้าพิธีกรรมบ้ามโนบ้าคิดว่าบวชแล้วจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เออเป็นพระเป็นครูบาอาจารย์โอ้มันหลงบ้าไปหมดเลย เออโลกบ้า การปรุงแต่งบ้าความคิดปรุงแต่งบ้าสัญญาสังขารวิญญาณเลยโอเคครับงั้นคลิปนี้จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ